ปกติในโลกนี้นะ อยากได้อะไร มันก็ต้องจ่ายราคากันทั้งนั้น นะในพระเจ้าก็เหมือนกันนะมีบางส่วนที่เราต้องรับผิดชอบจ่ายราคา
CGN THAI.
สวัสดีครับพบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูลในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 14 ด้วยกันครับ
2 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 14
พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวกับเอลีชาว่า ดูสิ สถานที่ที่พวกเราอยู่กับท่านนั้นก็เล็กเกินไป ขอให้พวกเราไปที่แม่น้ำจอร์แดน ต่างคนต่างเอาไม้ท่อนหนึ่งมาสร้างเป็นที่อาศัยที่นั่น และท่านตอบว่า ไปเถอะ แล้วคนหนึ่งกล่าวว่า ขอท่านโปรดไปกับผู้รับใช้ของท่านด้วย และท่านก็ตอบว่า เราจะไป ท่านก็ไปกับเขาทั้งหลาย และเมื่อเขามาถึงแม่น้ำจอร์แดน เขาก็ตัดต้นไม้ ขณะที่คนหนึ่งกำลังโค่นต้นไม้อยู่ หัวขวานของเขาตกลงไปในน้ำ และเขาร้องขึ้นว่า แย่แล้วนายข้า ขวานนั้นข้าขอยืมเขามา แล้วคนของพระเจ้าถามว่า ขวานนั้นตกที่ไหน เมื่อเขาชี้ที่ให้ท่านแล้ว ท่านก็ตัดไม้อันหนึ่งทิ้งลงไปที่นั่น ทำให้ขวานเหล็กนั้นลอยขึ้นมา และท่านบอกว่า หยิบขึ้นมาสิ เขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา พระราชาแห่งซีเรียรบกับอิสราเอล พระองค์ทรงปรึกษากับข้าราชการของพระองค์ว่า เราจะตั้งค่ายของเราที่นั่น แต่คนของพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลว่า ขอพระองค์ทรงระวัง อย่าผ่านมาทางนั้น เพราะคนซีเรียกำลังยกลงไปที่นั่น และพระราชาแห่งอิสราเอลทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ซึ่งคนของพระเจ้าบอก ท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละ พระองค์จึงทรงระวังตัวได้ที่นั่นไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้ง พระทัยของพระราชาแห่งซีเรียก็เดือดดาลเพราะเรื่องนี้ จึงทรงเรียกข้าราชการมาตรัสว่า พวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่า คนไหนในพวกเราที่อยู่ฝ่ายพระราชาแห่งอิสราเอล ข้าราชการคนหนึ่งของพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระราชา เจ้านายของข้าพระบาท ไม่มีใครพะยะค่ะ แต่เอลิชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอล เขาได้ทูลถ้อยคำซึ่งพระองค์ตรัสในห้องบรรทมของพระองค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอล พระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่า จงไปหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เพื่อเราจะใช้คนไปจับเขามา มีคนทูลพระองค์ว่า ดูสิ เขาอยู่ในโดธาน พระองค์จึงทรงส่งม้า รถรบ และกองทัพใหญ่ไปที่นั่น พวกเขาไปกันในเวลากลางคืน และล้อมเมืองนั้นไว้
พระธรรมตอนนี้แบ่งเป็นสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง ทำ หัวขวานตกน้ำ นะครับอยู่ในข้อที่1ถึงข้อที่7ส่วนข้อ8จนถึงข้อที่14เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับการที่อารัมยกกองทัพมาล้อมเมืองโดทานนะครับ ซึ่งตรงนี้จะพูดในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้จะเอาเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือข้อ1ถึงข้อที่7ในข้อ1ถึงข้อ7ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นก็คือที่พักที่เอลิชาแล้วก็กลุ่มผู้รับใช้เหล่านี้พักอยู่นะครับเขารู้สึกว่ามันแคบนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีคำเขียนไว้ในข้อแรกว่าพวกผู้เผยพระวจนะ อาจจะไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะจริงๆแต่หมายถึงกลุ่มคนที่คล้ายๆกับลูกศิษย์หรือว่าเป็นผู้ฝึกหัดในเรื่องนี้แล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ มีความรู้สึกว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคับแคบเกินไปซึ่งผมเดาว่าที่ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองโดทาน ที่เอลิชาพักอยู่ นะแล้วก็เขาก็เลยมองว่าที่ข้างๆแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยที่มันกว้างน่าจะไปที่นั่นซึ่งถ้าเดินแบบเส้นตรงนะครับ จากโดทานไป ข้างๆแม่น้ำจอร์แดนก็ ประมาณเดิน2วันนะครับเดิน2วัน แล้วก็ พอเขาตั้งใจจะไปที่นั่นปุ๊บเนี่ยโอ้ มีหลายอย่างเลยที่เขาต้องจ่ายราคานะครับเช่นการเดินทางประมาณ2วันการไปเริ่มต้นสร้างที่พักอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าที่พักตรงนี้ไม่น่าจะเป็นที่พักนะครับเพราะว่าในภาษาเดิมมันหมายถึงที่นั่งอาจจะเป็นที่ประชุมอะไรอย่างนี้นะครับ คือเขาไม่ได้พักด้วยกันอาจจะต่างคนต่างพักซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ไม่มี หัวขวานเป็นของตัวเอง ก็เลยต้องไปยืม คนอื่นมา แล้วก็สิ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือเมื่อหัวขวานตรงนี้ตกน้ำไปเขาถึงกับอุทานออกมาว่าโอ้ ผมไม่ยืมเขามา คำอุทานอย่างนี้น่าจะมีความหมายว่าเขาไม่สามารถที่จะหาหัวขวานมาชดใช้คืน นะแม้ว่าหัวขวานมันอาจจะราคาไม่กี่ร้อยหรือไม่กี่พันแต่คนคนนี้อาจจะไม่มีเงินที่จะทำอย่างนั้นหรือไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาคืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นความเดือดร้อนขึ้นมา แล้วเสร็จแล้ว เอลิชาก็เลย ถามว่ามันตกตรงไหนแล้วก็เอา กิ่งไม้เนี่ยโยนไปที่นั่นแล้วก็ขวานก็ลอยขึ้นมานะครับทั้งหมดนี้นะครับ เราได้รับการสอนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราต้องการจะแก้ปัญหาหนึ่ง ให้มันลุล่วงแน่นอนเราก็จะเจอปัญหาใหม่ เราต้องเดินทางเราต้องตัดต้นไม้เราต้องออกแรงเราต้องเผชิญความเครียดเราต้องเหนื่อยแน่นอนนี่เป็นราคาที่เราต้องจ่ายนะในโลกของที่ไม่ใช่ โลกของพระเจ้านะอย่างในโลกเกษตรกรรมหรือในโลกธุรกิจเขาก็เป็นกันอย่างนี้กันทั้งนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นมีลำคลองผ่านที่นาแล้วน้ำมันไม่เข้าที่นาแล้วอยากจะให้น้ำเข้าที่นาคุณจะทำยังไงอ่ะคุณจะรอให้น้ำเข้ามาเฉยๆเหรอ มันก็ไม่เข้ามาสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณก็ต้องไปขุดคลองไส้ไก่หรือว่าคลองที่เชื่อมจากน้ำนั้นเข้ามานานี่เป็นแรงงานของคุณนะแต่ไอ้คลองตัวนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคลองตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณอะไรนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะพอมีคลองนี้ก็มีน้ำมันเป็นเพียงแค่เชื่อมต่อน้ำจากสายหลักเข้ามาสู่นาเท่านั้นเองคุณสร้างสภาพแวดล้อมให้มันสามารถได้รับประโยชน์ตรงนั้นในธุรกิจก็เหมือนกันสมมติคุณไปทำร้านร้านหนึ่งแล้วคุณอยากให้มีลูกค้าดีเข้ามาเยอะๆแน่นอนคุณก็ต้องจัดสภาพร้านค้าให้มันสะอาดให้มันน่าเข้าให้มันดูดีแล้วก็หวังว่าพอคนเห็นแล้วก็อยากจะเดินเข้ามาไม่ใช่ร้านนี้พอมีปุ๊บทุกคนก็ต้องเข้าบังคับเลยทุกคนก็ต้องเข้าไม่ใช่คุณก็ต้องจัดสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องจ่ายนะครับในพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง เมื่อเราเองอยากจะเติบโตในพระเจ้า เราอยากจะขยายใจของเราให้มีพระเจ้ามากขึ้นจากที่เดิมมันเล็กเกินไปใจเรามันแคบเกินไปอยากให้ใจมันใหญ่ขึ้นมีพระเจ้ามากขึ้นในหัวใจของเราให้ใจเรามันไม่ใช่มีแค่ตัวเราเองนี่มีเห็นแก่ตัวให้ใจเราใหญ่ขึ้นเพื่อจะมีพี่น้องนั่งอยู่ในหัวใจเราได้อย่างสบายๆแน่นอนเราก็ต้องจ่ายราคาพี่น้อง ถ้าเราไม่จ่ายราคามันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับจะมาหวังว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร แล้วว่ามันเกิดขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้นะแต่หลายครั้ง เราคาดหวังสภาพนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับเราโดยไม่จ่ายราคาเลยแต่ตรงกันข้ามเราไปจ่ายราคาให้กับข้างนอกเต็มเปี่ยม นะหมายความว่าไง หมายความว่าการที่เราจะมีความรักมากขึ้นในพระเจ้านะอย่างที่เมื่อวานได้หนุนน้ำใจเราว่าเราอยู่เพื่อจะรักนะเราไม่ได้อยู่เพื่อจะรวยเนี่ยนะการที่เราจะมีความรักมากขึ้นเนี่ย มันต้องโดยพระเจ้านะ ความรักมาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นความรักด้วยตัวเราเองไปรักแบบนั้นนะพูดตรงๆนะพี่น้องนะใครที่ทำแบบนี้นะ คุณจะอยู่ในสองสภาพเท่านั้นเองอะ สภาพที่หนึ่งก็คือ คุณสงสารตัวเองอะ โอ้ทำไมต้องเป็นเราอะทำไมทำกับเราได้แบบนี้ฮะ หรือไม่ก็ ขมขื่นใจ เพราะว่า ความรักที่เรามีให้กับทุกๆคนนะต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าเรากำลังรักตัวแสบนะ ทุกคนแสบกับเราได้หมดก็เหมือนกับที่พระเจ้ารักเราแล้วเราก็แสบกับพระองค์ได้เรื่อยๆซึ่งเราก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ ตามพระเจ้ามา5ปีก็แสบกับพระองค์ตลอด5ปีตามมา30ปีก็แสบกับพระองค์ตลอด30ปีเราก็รู้ตัวดีถึงกระนั้นพระเจ้าก็ยังรักเรา ดังนั้นถ้าเราไม่เชื่อมต่อกับพระเจ้าเลย ความรักจากพระเจ้าก็ไหลเข้าสู่เราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายราคากับเรื่องนี้ผมชอบคำพูดหนึ่งของชาวสโปเชียนนะครับเขาพูดอย่างนี้นะครับว่าพวกเรานะทำตัวราวกับว่าโลกนี้จะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราเวลาที่ดีที่สุดจากเราสภาพที่ดีที่สุดจากเราแต่พอถึงพระเจ้าแล้วอะไรก็ได้ หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราจะให้พระเจ้าเราให้ในสภาพที่แบบฉันเหลือเวลาแล้วก็ให้พระเจ้าเหลือเวลาแล้วค่อยมาอ่านพระคัมภีร์ฉันกระปกกระเปรี้ยมาจากการทำงานทั้งวันแล้วไอ้สภาพกระปกกระเปรี้ยนั้นน่ะ เอามาอยู่กับพระเจ้าแล้วเราก็หลับตั้งแต่อ่านพระคัมภีร์ข้อแรกยังไม่จบเลยแต่โลกนี้ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราพอเราสดชื่นสุดๆเราทำงานเต็มที่เราดูหนังเราบันเทิงเราเล่นกีฬาเราใช้เวลากับคนนั้นคนนี้ ชาวสเปอร์เจียนเรียกสิ่งนี้ว่านี่คือการดูหมิ่นพระเจ้านะครับ เราอยากได้ดีที่สุดเราก็ต้องจ่ายราคาแล้วสำหรับพระเจ้าแล้วต้องดีที่สุดเท่านั้น ขอพระเจ้าช่วยเรา ถ้าอยากจะย้ายจากที่แคบๆความรักมันแคบความรู้จักพระเจ้ามันแคบไปสู่ที่กว้างขึ้นและมีเสรีภาพมากขึ้น ก็ต้องจ่ายราคาใช้เวลากับพระเจ้า ให้เต็มที่จริงจังเหมือนกับที่เราใช้เวลาเพื่อจะรวย เพื่อจะสำเร็จ จงใช้เวลากับพระเจ้าอย่างนั้นแล้วที่จริงการใช้เวลากับพระเจ้าในลักษณะนั้นน่ะ มันไม่ได้24ชั่วโมงนะพี่น้องบางทีก็แค่ชั่วโมงเดียวเองอะ แล้วที่เหลืออีกประมาณ10กว่าชั่วโมงแล้วก็ไปใช้เวลากับโลกก็ได้หรอ ไปทำมาหากินไปสร้างความสำเร็จ ไปคุยกับคนนั้นคนนี้คุยกับพระเจ้าบางทีก็ครึ่งชั่วโมงเองอีกครึ่งชั่วโมงอ่านพระคัมภีร์แค่นี้ก็หมดเวลาแล้วพี่น้องแต่แค่นี้จำเป็นสำหรับเราถ้าไม่มีตรงนี้นะ ยังไงก็ขยายใจไม่ได้ ขอพี่น้อง ได้ไตร่ตรองดูนะครับยินดีจะจ่ายราคาไหม นะอย่างสุขภาพเราถ้าอยากจะดีมันก็ต้องไปออกกำลังกายมันก็ต้องจ่ายราคามานั่งคาดหวังเฉยๆนั่งกินนอนกินยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นถ้าอยากรักพระเจ้ามากขึ้นก็ต้องจ่ายราคาใช้เวลากับพระเจ้า ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาก็ขออวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ที่เราทั้งหลาย จะเห็นคุณค่าของการใช้เวลากับพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเถิดที่เราจะปรารถนาได้พระองค์มากขึ้น รักพระองค์มากขึ้นรักผู้คนมากขึ้น ขอขยายใจเรา และช่วยเราให้ดำเนินชีวิตกับพระองค์อย่างมีวินัย ใช้เวลากับพระองค์อย่างเต็มที่ทุกวัน ขออวยพรเราทั้งหลาย ที่จะเต็มใจจ่ายราคานี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับก็แม้ว่ารายการ CGN จะเป็นอาหารเสริมนะพี่น้องนะแต่ก็ยังเป็นพระพรอยู่นะครับก็ยังเสริมเราได้ถ้าพี่น้องเห็นว่าเป็นพระพรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอพี่น้องได้ระลึกถึง CGN ในคำอธิษฐานด้วยนะครับถ้ามีส่วนสนับสนุนในการถวายก็เพื่อพันธกิจนี้จะเป็นพระพรต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับ